สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้ารถ ATV กันนะครับโดยวันนี้ในแบบของเราจะเป็น Husky สองร้อย ซีซี นะครับวิธีการถ่ายนะครับจะมีรูถ่ายอยู่ทางด้านซ้ายนะครับของท่านนะครับตรงสายพานนะครับถามว่าถ่ายได้ไหมได้ครับตรงนี้ก็ได้แต่ว่ามันใช้บล็อกยาวๆนะครับมันก็จะยุ่งยากสักนิดนะครับแต่วันนี้เราจะถ่ายทางด้านขวานะครับซึ่งหลายคนถามว่าถ่ายทางนี้ได้ไหมได้ครับเดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับว่าทางด้านขวาเราถ่ายกันยังไงนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกระบวนการทำกันนะครับว่าเขาถ่ายกันยังไงครับน้ำมันเครื่องนะครับตรงด้านขวามือนะครับทางด้านไส้กรองนะครับไปเราไปลองดูวิธีการถ่ายครับไปครับ ครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับก็ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องที่เราใช้ก็จะเป็นตัว automatic นะครับสี่จังหวะนะครับปริมาณที่ใช้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับผมไม่ถึงลิตรนะครับสำหรับเจ้า Husky แล้วก็เจ้า Hornet สองสองห้านะครับผม ตัวนี้นะครับ นะครับ เอส เอ อี สี่สิบ ได้นะครับอ่านี่นะครับ นะครับเลือกใช้เอาเลยนะครับตามกำลังทรัพย์แนะนำให้ใช้ดีๆหน่อยนะครับน้ำมันเครื่องตัวนี้เพราะว่า มันจะได้ถนอมเครื่องยนต์ของท่านให้อยู่กับท่านไปได้ไปนานๆนะครับผมตัวหน้าถามว่า สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ ได้ไหมก็ได้ครับส่วนตัวหน้าก็ตัวเลขข้างหน้าก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าตัวหน้าใช้สำหรับอุณหภูมิที่ติดลบนะครับส่วนตัวหลังใช้อุณหภูมิที่เป็นความร้อนนะครับผมนะครับใช้เบอร์เบอร์เบอร์สี่สิบนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ ถาดครับถาดรองน้ำมันเครื่องนะครับที่ต้องมี นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปลงมือกันครับถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ เศษผ้าไว้หน่อยก็ดีนะครับไว้เช็ดมือนะครับผม ก็เล็งตำแหน่งให้ดีก่อนนะครับถาดไปแล้วนะครับ ไปก็ลูกบล็อกนะครับขัน อึ๊บ ลูกบล็อกยาวไปทีนี้ <laughs> ยาวไปไหม ก็ไม่ยาวนะได้เยอะ นะครับ โอเค ถ่ายกันให้ดูแบบสดๆเลยนะครับผม เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่า ถ่ายยังไงนะครับ จริงๆใช้เบอร์สิบเจ็ดขันตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่มีลูกบล็อกเนี่ยขันได้นะครับ อ่าโอเคอันนี้เปิดมาระวังนะครับมันจะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อ่าให้เพื่อนๆระวังสปริงกับไส้กรองนะครับ ตัวไส้กรองนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวรุ่นแบบกรองหยาบนะครับนะครับมีหาให้นะครับ ระวังสปริงหล่นหายนะครับผมอ่ามีผ้าไว้เช็ดมือเห็นไหมครับ นะครับโอเครูเติมเขาก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ อ่านะครับแต่ผมว่านะถ่ายทางด้านนี้ง่ายกว่าฝั่งนู้น เพราะอะไรรู้ป่ะครับเพราะว่าเครื่องมือเขาอ่ะมันไม่ต้องใช้เยอะมากมันต้องใช้บล็อกด้ามยาวก็ได้นะครับใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ด ธรรมดาก็ไขได้นะครับฝั่งนี้จะง่ายกว่า แล้วการไหลข้างล่างเขาก็จะมีรูนะครับรู ผมว่าถ่ายง่ายกว่าฝั่งนี้นะฮะก็ลองดูนะครับ ก็ใช้ ศูนย์จุดแปด มิลลิลิตร นะครับเติมหมดเลยนะครับพอดีนะครับเดี๋ยวใช้ลิตรนึงนะครับผมใช้แค่ ศูนย์จุดแปด นะครับใช้เยอะไปมันจะเกิดการดันของน้ำมันเครื่องนะครับทำให้เครื่องยนต์ร้อนไหวนะครับ แล้วก็วิ่งไม่ออกนะครับถ้าเติมเยอะนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวก็เติมเข้าไปนะครับเราเติมก็อาจจะต้องมีกรวยนิดนึงนะครับเตรียมกรวยไว้เออลืมบอกต้องมีกรวยหน่อยนะฮะใส่กรวยไว้ขั้นตอนของการ
นะครับต่อไปจะเป็น
ใส่ไส้กรองกลับเข้ามาในที่เดิมนะครับผมก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับไส้กรองนะครับ วิธีการใส่ก็อยู่นี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับผม โอเค ใส่จากด้านบนได้เลยนะครับผม เฟิบพื้นที่มันก็อาจจะคับแคบนิดนึงนะครับ ใส่สปริงเข้าไปก่อนครับใส่สปริงใส่ไส้กรองเข้าไปก่อนนะครับ อ่าจากนั้นก็ค่อยใส่ ตัวกรอง ตัวปิดกรองเข้าไปนะครับให้ลงตำแหน่งของสปริงพอดีนะครับผม แล้วก็ อ่าใช้เป็นลูกบล็อก ใช้เป็นลูกบล็อกผมว่ามันง่ายกว่านะครับ นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะแล้วก็หมุนครับว่าใช้บล็อกก็ง่ายกว่าถ้าเป็นประแจก็ได้ครับแต่ประแจจะขันยากเพราะว่าตำแหน่งขันเขาจะ ตำแหน่งตำแหน่งที่เขาจะขันตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ก็พอได้ไหมก็ก็พอได้นะครับสำหรับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ อ่าขันให้พอตึงมือนะครับผมถ้าใครไม่มีประแจปอนนะครับแค่พอตึงมือพอไม่ต้องไม่ต้องแน่นมากนะครับผม โอเคจากนั้นก็ น้ำมันเครื่องครับ เติม นี่เปิดแล้ว <laughs> โอเคนะครับ อ่าออกมานะครับ มีผ้าหน่อยก็ดีนะครับไว้รองนะครับแล้วก็กรวยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เติมเลยครับ อ่า ศูนย์จุดแปด นะครับผมต้องย้ำเลยว่า ศูนย์จุดแปด แค่นั้นนะครับใช้ไม่ถึงลิตรนะครับผมถามว่าลิตรใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับก็
จากนั้น
จะใส่ ครับ เช็ดนิดนึงนะครับทำความสะอาดนิดนึงนะครับแล้วก็จุ่มลงไปดูนะครับว่าได้ปริมาณระดับปริมาณได้ไหมพอดีเลยมั้งครับเต็มพอดีครับจุ่มลงไปเลยนะครับจุ่มไปตรงนี้ครับแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเต็มหลอด เต็มก้านพอดีเลยนะครับผม นะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราติดเครื่องลองดูนะครับ รันอินนิดนึง นะครับเราก็รันอินเครื่องไว้สักนิดนึงนะครับผม อ่า แค่นี้ก็ เป็นอันว่า เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องอ้าวกล้องผมไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี นี้นะครับ แต่เพื่อนๆที่ต้องการจากจะถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะครับสำหรับเจ้ารถ ATV นะครับก็ทำได้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผม แล้วไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ